มะนาวสี่ทิศ เราใส่มะนาวใส่ตามมุมเนี้ย
ใส่ไปแล้วจักทิศ
สี่ทิศสี่ทิศแล้วครบครบทิศแล้ว
บ่
คือ การต้มปลามันต้องไม่คาว เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องไม่คน
<laughs> จงไม่คน
เพราะว่าถ้ามีคนมันจะทำให้คาวบีบตรงกลางลูก
<laughs> โอ้ยบัว โอ้ย
ไอ้หยัง หัวไอ้หยังอยู่กระดกกระเดีย
เพิ่นว่าถ้ามีคนพูดน่ะใส่
เก็บ อื้อหือเรียบร้อย
คลิปนี้สงสัย <laughs> อดหัวบ่ได้เว้ยคลิป <laughs> ถ้ามีคนมันจะข่าวสันผู้ใดบีบบักนาวนี่แม่นคนบ่เนาะบัด
ดูท่าแล้วมันจะเปรี้ยว
<laughs> คือว่า ดูท่าแล้วมันจะกินได้ไหมติ
มันจะส้ม
มันจะกินได้วะ
คือนี้คือทีนี้ถ้าเราเรา
มันจะส้มมันจะส้ม
เราเราเดาก่อนเลยว่า ถ้าเกิดมันเปรี้ยวทำยังไง มันส้มเกินไปทำไง
อืม อืม
หนึ่งวิธีแก้เติมน้ำ
แก้ อืม
เติมน้ำจนมันจืดจางแล้วก็เริ่มปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีเสียนะครับของ
สรุปก็คือมื้อนี้ก็สิได้กินบ่ติ
เดี๋ยวความซิม
มีแต่เติม
เอ้ยพุ่นน่ะ
ความซิมมา
เขาเอิ้นว่าเติมมือ
ปลาท่านได้สุกแล้วไปนี่เบิ่งเบิ่งปลายังบ่สุกอยู่นี่ล่ะเบิ่งน่ะเห็นบ่นั่นเห็นบ่ยังเป็นอันนั้นอยู่ยังบ่ขาว
เดี๋ยวเปล่า ยัง
เป็นจังไดเชฟ
โอเค แต่ยังไม่ข้น
อืมขาดหยัง
ยังไม่ข้น เพิ่มความเข้มข้นก่อน น้ำมันยังเยอะอยู่